ครับก็ขอสวัสดี ไตรักชาติทุกท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรม ผู้บริหารกรมประมงซึ่งประกอบทั้งผู้อำนวยการกองและก็ประมงจังหวัดในเขตพื้นที่ ท่านวิทยากร ที่มาให้ความรู้ตัวแทนองค์กร EGF หรือมูลนิธิ ความเป็นธรรมทางสิ่งแวดล้อม สเตลล่ามาลิสซึ่งเป็นองค์กรด้านแรงงานภาคการประมง Seafood Task Force ซึ่งเป็นองค์กรที่ ช่วยดูแล ด้านผู้ส่งออกของเราในต่างประเทศ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานและกล่าวเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ควบคุมเรือประมงไทยเพื่อการทำการประมงที่ยั่งยืนหรือเรียกภาษา บ้านเราว่าไตรักชาติ โครงการฝึกอบรมนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับครั้งแรกเราจัดกันที่จังหวัด ระยอง ก็ดีใจในครั้งนั้นยังมี พี่น้องจากทางใต้ขอไปเข้าฝึกด้วยบอกว่าอยากเป็นรุ่นหนึ่งครั้ง นะครับ <laughs> น่าจะเป็นพี่สุรัตน์ซึ่งวันนี้ก็นั่งอยู่ด้วยรุ่นที่2เราจัดฝั่งอันดามันที่จังหวัดพังงา นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่3แล้วก็คงจะมีรุ่นถัดไปผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรือประมงเราณวันนี้มีขอใบอนุญาตพาณิชย์อยู่แค่ 9,000 กว่าลำทั้งฝั่งอ่าวไทยและ ฝั่งอันดามัน ใน 9,000 กว่าลำผมให้ผอ.วิรัตไปดูตัวเลขพบว่าเจ้าของเรือลงเรือเองประมาณ 10% แต่ถ้าเรือไหนที่เป็นเรือค่อนข้างใหญ่เนี่ย คนที่ลงก็คือไต คนที่ลงไปในผู้บังคับการเรือคือไต ไตคือใคร ถ้าเป็นบนบกไตก็คือผู้จัดการโรงงาน อวนล้อม30กว่าคน ไตคือผู้จัดการโรงงานที่จะให้กระบวนการจัดการที่จะจับสัตว์น้ำเดี๋ยวผมจะบรรยายต่อหลังจากนี้ว่าท่านสำคัญยังไงทำไมต้องเอาท่าน มาฝึกอบรม เกษตรกรด้านบนบกไม่ว่าจะทำสวนทำผลไม้ปลูกผัก เลี้ยงปลา เขามีหลักสูตร smart farmer smart ทั้งหลายเนี่ยเขาพัฒนากันเป็น ผมว่ามาหลายสิบปี กรมประมงมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนอยู่สัก 600,000 ปีหนึ่งต้องตั้งงบประมาณเพื่อจะพัฒนา เพื่อเพิ่มผลผลิต โดยใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมแล้วก็เพิ่มรายได้ เพื่อให้เขาพัฒนาเพิ่มผลผลิตแต่ ในการเพิ่มผลผลิตก็ไม่พ้นต้องใช้อาหาร อาหารที่ต้องให้กุ้งปลากินก็ไม่พ้น จากผ่านบริษัทผู้ผลิต ซึ่ง ก็มีต้นทุนถึง 60-70% แต่พวกเราเป็นไตไปจับจากธรรมชาติ ธรรมชาติให้เรา เราจะทำยังไงอยู่กับธรรมชาติ มีเยอะเลยนะในสังคมที่กล่าวหาพวกเราเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านฟังว่าเขากล่าวหาอะไรพวกท่าน ผมรับไม่ได้ ในที่ชาวโลกมองเราแบบนั้น ผมรับไม่ได้ที่ คนไทยด้วยกันเองมองท่านแบบนั้น ถามว่าทำงานเรือ เขาก็ฟังเฉยๆแต่บอกว่าพออยู่เรือน้ำมันรู้สึกมีคุณค่าแต่ทำไมพอบอกว่าอยู่เรือประมงถูกด้อยค่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่ผมอยู่กับพี่น้องชาวประมงมาทั้งชีวิตตั้งแต่บรรจุที่ปัตตานี ตั้งแต่ปัตตานี จนไป อยู่ในวงการประมงมา30กว่าปี มองเห็นความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปผมอยู่กับพี่น้องประมงพื้นบ้านเมื่อไม่กี่วันก็ระดมกัน สัก300คนไปที่กรมประมงกัน 2-3 วันเพื่อไปค้นหาว่าเราจะเดินข้างหน้าไปยังไง รอบหลายปีที่ผ่านมาพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านเราก็ได้รวมกลุ่มอ้างเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นพัฒนาไป อย่างเข้มข้นแต่ไตพวกเราที่ผมบอกว่า90%ที่ต้องไปเป็นผู้จัดการเรือน่ะ เราได้รับการพัฒนาอะไรบ้าง ท่านอาจจะสอบเลื่อนตั๋วของกรมเจ้าท่าโดย เรื่องความปลอดภัยแต่ด้านจัดการทรัพยากรด้านทำงานกับคนในเรือซึ่งต้องอยู่เป็นในที่แคบกว้างแค่4 วายาวแค่8 วาเนี่ยท่านต้องอยู่กันเป็นเดือน ดีนะสมัยก่อนอยู่เป็นปีสมัยนี้เดือนหนึ่งให้เข้าครั้งหนึ่งเนาะอยู่กันเป็นเดือนเนี่ย ภายใต้ภาวะกดดัน ที่สารพัดแล้วบางครั้งก็ มีไต่คนเดียวที่เป็นคนไทย นอกนั้นต่างด้าวเกือบทั้งลำเราจะอยู่กับเขายังไงเพราะว่าท่านเป็นมนุษย์ที่มีจิตวิทยาสูงมากที่อยู่กับ เขาได้ ผมอยู่เป็นอธิบดีผมไม่ชอบหน้าคนไหนที่กรมผมก็เดินเลี่ยงเพราะมันอยู่บนบกไปไหนก็ได้ เห็นนั้นเดินลงจากชั้นนั้นผมเห็นผมก็เดินไปที่หลบหลบไม่อยากคุยด้วยคุยแล้วไม่รู้เรื่องไม่อยากคุยแต่ท่านอยู่ในเรือท่านหลบไปไหนก็อยู่บนเก๋งอยู่ ขับพวงมาลัยจะไปท้ายเรือไอ้นั้นก็ต้องเจอกันฉะนั้นท่านจะทำยังไง เขากล่าวหาท่านทำให้ลูกเรือตกน้ำ ทั้งที่ตกน้ำมันมีหลายสาเหตุแต่เขากล่าวหาท่านว่าทำให้ลูกเรือตกน้ำอันนี้สิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยเขากล่าวหาว่านะแล้วเราจะมาร่วมกันยังไงที่ไม่ให้ที่เขากล่าวว่ากล่าวว่ากล่าวว่าและกล่าวว่า ให้มันมาเป็นสิ่งที่เราต้องภูมิใจทำไมไตญี่ปุ่น มีศักดิ์ศรี มีสายตาที่มองเขาแบบมีคุณค่า พวกผมเข้าใจว่าเจ้าของมองท่านแบบมีคุณค่า กรมประมงมองท่านแบบมีคุณค่าจึงได้มีวันนี้ว่าเราต้องมาดึงไตให้ ไตรักชาติฉะนั้นในกระบวนการในการฝึกอบรมอันนี้เป็นแค่ต้นทางที่มาหลอมรวมกันเพื่อให้เกิดเรื่องนี้ ผมอาจจะมีเวลาไม่พอที่จะเห็นความสำเร็จของเราในอีก3 ปี 5 ปี 7 ปีแต่ผมหวังว่าผมจะได้มีเวลาเฝ้าดู ความเป็นไป เพราะท่าน ดังที่ท่านวิรัตพูด ท่านคือผู้หาปลาเลี้ยงคนผู้สร้างความมั่นคงทางอาหาร เขาบอกว่าครัวไทยครัวโลก ทรัพยากรสัตว์น้ำในประเทศไทย ทั้งหมดแค่ 2.5 ล้านตันท่านรู้ไหมท่านจับตั้ง 1.5 ล้านตันเลี้ยงแค่1 ล้านตัน 1.5 ล้านตันที่ท่านจับจากธรรมชาติจากเดิมเกือบ2 ล้าน 5 3 ล้านนะณวันนี้เหลือ 1.5 เอ๊ะแล้วเราจะปล่อยให้มันลดไปกว่านี้ไหม สัตว์น้ำลดเขาก็กล่าวหาท่านอีก ว่าจับตัวเล็กจับฤดูปิดอ่าวเข้าเขตเพื่อนบ้าน เมื่อไม่กี่วันก็เกิดเหตุที่ระนองก็สารพัดที่จะยกขึ้นมากล่าวทั้งที่ มูลความจริงมิได้เป็นเช่นที่เขากล่าวอ้างฉะนั้นเราต้องมารวมพลังกัน ผมหวังว่า3รุ่นภายในปีกว่าๆนี้จะเพิ่มเป็น4รุ่น5รุ่นและเดี๋ยวผลึกกำลังกันสักครั้งหนึ่งปลายปีจะทำเป็นวันไตแห่งชาติที่จะเอาไตพวกเรามาระดมกันทำไมคนอื่นเขารวมมัดกันเป็นสมาคมนั่นชมรมนี่ชมรม สารพัดชมรมที่จะ ขับเคลื่อนต่อสู้ให้กับอาชีพเขาเราเป็นไต ท่านมีความสำคัญยิ่งในสายตาของกรมประมงและของพวกผมและของ เจ้าของเรือไม่อย่างนั้น90%ที่ผมเรียนนะครับว่าล้วนแต่พึ่งพิงท่านทั้งนั้นฉะนั้นในวันนี้ ก็ ผมดีใจมากที่เป็นผู้ร่วมคิดกับน้องๆในกรมประมง ว่า เราจะต้องหาเวทีเพื่อให้ไตเรามีที่ยืน วิธีที่จะมีที่ยืนเราต้องมาหลอมรวมกันก่อน3วันใน 7-8 หัวข้อผมดูแล้วก็ล้วนแต่เป็นหัวข้อที่สำคัญที่ท่านควรรู้ เสียดายว่าวันนี้ฝนตกหนักบางพื้นที่เพื่อนๆอาจจะเดินทางมาช้าหรืออาจจะติดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราก็ไปบอกต่อกันได้ เนี่ยรุ่นหนึ่งยังมารับรุ่น3เลยในรุ่นหนึ่งนั่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวมารับรุ่น3มีโอกาสก็คงจะต้องเสนอแนวคิดแล้วก็เราก็ใช้ทฤษฎีตัวคูณก็ได้ ท่านมาวันนี้50ท่านก็ไปคูณ50คูณ10ก็500เนาะรุ่น1 50คูณ10ก็500รุ่น2 50คูณ10ก็500ก็ 1,500 แล้ว ผมว่าไม่กี่รุ่นเดี๋ยวเราก็สามารถหลอมรวมเป็นไต รักชาติเป็นไตแห่งชาติเป็นไตเพื่อชาติ นะครับของเราได้ครับที่พูดไปเขาเขียนให้พูดเยอะเลยแต่ผมพูดจากใจจากความคิดตั้งแต่ต้นที่อยากให้มีโครงการนี้ผมได้พูดหลายเวทีโดยเฉพาะเมื่อไม่กี่วัน เจรจากับ EU เจรจากับ EU มาคุยกันเรื่องการประมงผิดกฎหมาย ผมก็พูด ก่อนจะจบว่าสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดวันนี้ ท่านเป็นประเทศอารยะ ผมก็เป็นอารยะแล้วเพราะเราเป็นประชาธิปไตย แต่ความสำเร็จจะเกิดไม่ได้เลยถ้าที่ท่านพูดมาทุกเรื่องนั้น คนของผม ไม่ได้รู้ด้วยก็คือไต เพราะไตที่ท่านพูดทั้งหมดมาลงที่ไตอ่ะเพราะไตต้องเป็นผู้ไปออกหน้างานจริงเจ้าของก็นอนอยู่บ้าน แต่ท่าน อยู่กับลูกเรือ ลูกเรือตกน้ำเขาบอกอ่ะแล้วใครทำให้ตก เราดูแลก็เต็มที่แล้ว อย่าง จับปลาตัวเล็กเราบอกอ่ะก็ตามอวนกฎหมายไอ้อย่างนี้มีไหมที่เราจะไปทำเขามีเขตปิดอ่าว อ่ะเรามี buffer zone เรารู้แล้วอย่างถ้าไม่รู้วันนี้ต้องมาบอกให้รู้ อ่ะเพื่อนบ้านมีเขตตรงไหน ฝั่งตรงไหนที่ใช้ได้ฝั่งตรงไหนยังใช้ร่วมกันฝั่งตรงไหนถ้าข้ามไปแล้วก็ มี VMS เตือนติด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 แล้วก็ message ไปบอกเจ้าของเจ้าของได้แจ้งท่านไหมว่าตอนนี้ทุก1 ชั่วโมงที่ VMS ท่าน นั่นน่ะนะครับที่ท่านส่งสัญญาณมาเนี่ยตอนนี้ท่านกำลังเข้าไปในเขตนี้นะหรือฉันจะหาวิธี นาทีแรกฉันเข้าไปออกนาทีที่57 58แต่เผลอเมื่อไหร่นาทีที่60กว่าก็โดน พอโดนเสร็จ เจ้าของมักจะไปทำคำอุทธรณ์กับรัฐกับทางกองกฎหมายกับทางผมว่า ฉันไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นเรื่องของไตเห็นไหม ฉันไม่รู้เรื่องเลยมันเป็นเรื่องของไตผมไปสมุทรสาคร คุยกับเจ้าของว่าเอ้นี่กฎหมายอย่างนี้ท่านขอหน่อยท่านบอก ฉันรับรู้นะแต่ว่าคนทำคือไตเชื่อไหมพูดอย่างนี้ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ ฉะนั้นเรา เป็นไตผมดูอายุก็ไม่มากผมดูอายุเฉลี่ยก็ไม่มากยังน้อยกว่าชาวนา ฉะนั้นเรายังพัฒนายังมาสร้างความรับรู้ มาสร้างกระบวนการเพื่อจะแก้ไขได้ผมก็เห็นว่า โครงการเนี้ย เป็นโครงการ ที่สำคัญมากๆให้ความสำคัญเสียดายว่า2รุ่นแรกผมติดนะครับท่านรุ่นนี้รุ่น3ผมมีโอกาสเดี๋ยวจะบรรยายให้ท่านฟังเขาให้เวลาผม45นาทีครับก็จะพูดให้ท่านฟัง ครับสุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณ ผู้แทนจากหน่วยงานที่มาเป็นวิทยากร ทุกหน่วย นะครับขอขอบคุณไตที่สละเวลามีค่า ยิ่งของท่านแม้แต่3วันจะเป็นวันที่ ต้องไปทำมาหากินแต่ท่านได้สละ มาเพื่อหลอมรวมนำองค์ความรู้ไปใช้ ในการที่จะร่วมกันพัฒนาภาคการประมงของเรา หวังว่าท่านจะมีพลังเชิงสร้างสรรค์และมีส่วนร่วมนะครับที่ก่อให้เกิดผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ท่านผอ.ได้รายงานทั้ง3ข้อ นะครับซึ่งได้ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนคิดโครงการบัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรไต๋รักชาติณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ